สวัสดีค่ะชาวราศีกุมค่ะ ก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 20 มกราคมนะคะ ถึง 18 กุมภาพันธ์ เป็นคนธาตุลมนะคะ แล้วก็มีดาวยูเรนัสเป็นดาวประจำราศี เนื่องด้วยอิทธิพลของดาวยูเรนัสนะคะเขาบอกว่า ชาวราศีกุมเนี่ยจะเป็นคนที่ unique นะคะ ก็เขาว่าเป็นคนที่มีลักษณะประจำตัวอะไรประมาณนี้ แล้วก็ เป็นคนที่เดาใจเดาทางได้ยากมากนะคะ คนชาวราศีกุม แล้วก็อีกอันนึงก็จะว่าเป็นคนที่ค่อนข้างจะรั้นนิดนึงดื้อรั้นนะคะ ในบางครั้งนะคะ ชาวราศีกุม ก็เนื่องด้วยอิทธิพลของดาวยูเรนัส อีกอันนึงที่ เด่นๆก็จะเป็นเรื่องเนื่องด้วยเป็นคนธาตุลมนะคะ ก็จะเป็นคนที่เข้ากับคนได้ง่ายนะคะ เข้าได้กับทุกเพศทุกวัย ทุกชนชั้นวรรณะด้วยนะคะ แล้วก็ เป็นคนที่สนใจใส่ใจคนรอบข้างมากๆนะคะอันนี้ถือว่าเป็นข้อดีของชาวราศีกุม ทีนี้ก็มาดูว่าในเดือนกันยายนนี้นะคะ มีอะไรเกิดขึ้นกับดวงชาวราศีกุมบ้างนะคะ โอ้ ก็เดือนนี้นะคะ ก็เด่นๆเลยขอแสดงความยินดีกับชาวราศีกุมในเรื่องการเงินด้วยนะคะ ก็คือช่วงประมาณวันที่2ค่ะ มีฟูลมูนนะคะ ขึ้นในเรือนการเงินของชาวราศีกุม ถือว่า ฟูลมูนก็อย่างที่บอก เป็นเรื่องดีๆ เป็นเรื่องของพลังบวกพลังดี เป็นเรื่องของความโล่งความเคลียร์ เป็นเรื่องของความชัดเจนในเรื่องของเงินนะคะ หรือบางคนที่เหมือนกับว่า รู้สึกเหมือนว่าตัวเองคุณค่าในตัวเองลดลงนะคะ ช่วงต้นเดือนกันยายนนี่เหมือนกับว่ามันจะมีพลังของฟูลมูนเข้ามาเสริมทำให้รู้สึกเหมือนกับว่า มีความภาคภูมิใจในตัวเอง มีรู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่ามากขึ้นอะไรประมาณนี้นะคะเพราะฉะนั้นเหมือนกับว่าถือว่าเป็นแรงเสริมที่ดีกระตุ้นในตัวเราเนี่ย ในส่วนของฟูลมูนนะคะ อีกอันนึงนะคะที่น่าสนใจก็จะเป็นตั้งแต่ต้นเดือนเลยนะคะ มี ในเรื่องของเดือน8นะคะ มีดาวพุธค่ะ ดาวพุธอยู่ในเรือน8 เรือน8ก็จะเกี่ยวข้องกับเรื่องของ การเงิน ของคนอื่นนะคะ เงินของคนอื่นที่มาเกี่ยวข้องกับเราอย่างเช่น เงินของคู่ครอง เงินของสถาบันการเงินที่เราไปดีลไว้ไปติดต่อไว้ หรือว่า เงินลงทุน เงินหุ้นอะไรประมาณนี้ ใครที่ไป ลงหุ้นลงทุนอะไรไว้เนี่ย คือเหมือนกับว่า เป็นการเริ่มต้นของเดือนที่ดีนะคะ เพราะว่า มันได้รับแรงก็ดาวพุธนะเป็นเรื่องของการเจรจาตกลงอะไรต่างๆ เกี่ยวกับเงินตรงนี้นะคะ มันได้รับแรงเสริมจากดาวพลูโต ดาวเสาร์ แล้วก็ดาวพฤหัสในเรือนของ 12 เรือนของสภาวะจิตใจนะคะ เหมือนกับว่า มันจะมีความอิ่มเอิบความดีใจความภูมิใจความอะไรที่มันดีๆเกี่ยวกับความรู้สึกตัวเองนะคะเรื่องของเงิน อีกทั้งยังมี ช่วงประมาณวันที่17นะคะมีนิวมูนนะคะ เข้ามาอยู่ในเรือน8ด้วยเพราะฉะนั้นเหมือนกับว่าอาจจะเป็นเรื่องของเป็นส่วนของการเริ่มเก็บเกี่ยวผลประโยชน์ผลกำไร ที่เราไปลงทุนลงหุ้นหรือว่าอะไรไว้หรือว่าไปติดต่อไว้เนี่ยคือโอกาสหรือว่ามันจะเริ่ม ที่จะตกลงกันได้ด้วยดีเนี่ยก็คือประมาณวันที่20วันที่17นะคะก็คือเหมือนกับว่ามีการเริ่ม ชัดเจนขึ้นอะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็ ช่วงประมาณวันที่2เหมือนกันนะคะก็จะมีอาทิตย์เนี่ยอยู่ตรงนี้ด้วยเขาบอกว่า ประมาณวันที่2นะคะได้รับแรงเสริมแรงดีด้วยนะคะจากดาวยูเรนัสซึ่งอยู่ในเรือน4เพราะฉะนั้นก็บอกว่า เงินตรงนี้ที่มันมาเกี่ยวข้องกับครอบครัวเรื่องของอะไรที่ เรือน4อาจจะเรื่องของ อาจจะมีเซอร์ไพรส์ตรงนี้เรื่องของความโชคดีนะถือว่าเป็นแรงเสริมนะคะก็เหมือนว่า เสริมอาทิตย์ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเหมือนกับว่าเป็นแรงเสริมที่แรงเสริมแรงนะคะเพราะ แล้วอีกอันนึงก็เหมือนกับว่าอาทิตย์ก็จะได้รับแรงเสริมจากดาว3ดวงนี้เหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้น เขาบอกว่าในเรื่องเงินที่เราไปเกี่ยวข้องหรือว่า จะ มีส่วนได้ส่วนเสียกับเงินตรงนั้นนะคะช่วงประมาณวันที่17นะคะเป็นการเริ่มต้นเก็บเกี่ยวแล้วก็ จริงๆแนวโน้มมันมาตั้งแต่ต้นเดือนแล้วเหมือนกับว่าผลประโยชน์ต่างๆใครที่ไปลงทุนหุ้นอะไรต่างๆไว้เนี่ยถือว่า อาจจะมีเซอร์ไพรส์ปุ๊บปั๊บกระทันหัน ปุ๊บปั๊บรับโชคอะไรประมาณนี้นะคะ <laughs> ถือว่าเป็นแนวโน้มเป็นโอกาสที่ดีของชาวกุมนะคะกับเงินลงทุนเงินหุ้นเงินปันผลเงินอะไรพวกนี้อีกทั้งเงินที่มันจะเข้ามาอยู่ในตัวเองเนี่ยก็คือเหมือนกับว่าเรื่องการเงินสถาบัน เรื่องการเงินของเราเนี่ยเรื่องการเงินเนี่ยก็ เคลียร์โล่งโปร่งชัดเจนมากนะคะตั้งแต่ต้นเดือนแล้วเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นโอกาสดีของชาวราศีกุมนะคะเรื่องการเงิน ทีนี้ก็จะมีอีกอันนึงในเรือน3มีดาวอังคารนะคะเดินถอยหลังเข้ามาอยู่ในเรือน3เรือน3นี่ก็จะจริงๆอังคารเนี่ยมาอยู่ในเรือน3เป็นราศีเมษนะก็จะมีดาวอังคารประจำอยู่ด้วยเพราะฉะนั้นเหมือนกับว่า double แรงเลยนะคะเพราะว่าเป็นการเดินถอยหลังเข้ามาอยู่ในเรือน3เป็นเรื่องของ บางที ใครที่เคยทำงานหรือทำอะไรไว้ก่อนที่ยังไปไม่สุดไปไม่ถึง อาจจะมาเดินถอยหลังนะอาจจะมีการกลับมาปัดฝุ่นใหม่กลับมาเริ่มใหม่กลับมาเริ่มทำใหม่นะคะ มีโอกาสเข้ามาเริ่มทำใหม่เพราะฉะนั้นเหมือนกับว่าเป็นการเริ่มต้นนะแต่ยังไงซะเนี่ยมันยัง มันยังมีความเครียดความไม่ smooth ความ ไม่โล่งโปร่งอยู่นะคะเพราะว่ามันยังมีทำมุมเครียดกับดาวเสาร์ซึ่งอยู่ในเรือนความคิดตรงเราของเราตรงนี้อยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยเหมือนกับว่า ถ้าอะไรที่เราทำไว้ แล้วในอดีตแล้วมันยังไม่สุดยังไม่ ไปไม่ถึงเป้าหมาย วันนี้อาจจะมีเดือนนี้นะคะ จะมีการกลับมา ปัดฝุ่นใหม่เริ่มทำใหม่ ปัญหาต่างๆเนี่ยมันก็ยังมีอยู่นะคะอย่า เพราะว่าในเรือน6ค่ะมันมีดาวศุกร์นะคะอยู่ในเรือนนะคะ จริงๆมันดาวศุกร์เป็นเรื่องของดาวดีนะคะเป็นเรื่องของความสุขความรักเรื่องของการเงินประมาณนี้มันอยู่ในเรือนการงาน แต่มันมาทำมุมเครียดกับดาวอังคารตรงนี้ค่ะก็คืองานที่เราเริ่มทำไปเคยทำไปแล้วนะคะ แล้วกลับมาทำใหม่ แต่มันก็ยังมีความเครียดอยู่นะคะ ยังมีอุปสรรคยังมีปัญหาเดิมๆมาให้แก้ไขอยู่ ก็อย่าเพิ่งท้อแท้นะคะก็ถือว่ามันยังไปไม่สุด ก็ ดาวศุกร์ตรงนี้ค่ะมันจะย้ายเข้ามาอยู่ในเรือนนี้ประมาณวันที่6นะคะเรือนคู่ครอง เรือน6เรือน7คู่ครองคู่สัญญาอะไรประมาณนี้ ก็ มาอยู่ในราศีสิงห์ซึ่งมีอาทิตย์อยู่ด้วยนะคะก็ยังเป็นเรื่องของอะไรที่มันยัง เครียดอยู่นะคะเพราะว่ามันยังมาทำมุมกับดาวยูเรนัสตรงนี้ก็คือ ความเครียดก็คืออาจจะมา ปุ๊บปั๊บเหมือนกันนะคะ ก็คือเหมือนว่าเป็นอะไรที่ ให้เราได้แก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปเรื่อยๆนะคะ ก็อย่างที่บอกนะคะใครที่เหมือนกับว่าเริ่มกลับไปเคลียร์ใหม่เริ่มกลับไปเริ่มใหม่ไปปัดฝุ่นใหม่สิ่งที่เราเคยทำค้างคาไว้ กลับไปเริ่มใหม่ เริ่มแล้วมันยังมีปัญหาอุปสรรคเดิมๆอยู่นะคะก็อย่าเพิ่งท้ออย่าเพิ่งถอยนะคะเพราะว่าวันที่28ค่ะ มันจะมาทำมุมดีมุมเสริมกับดาวอังคารตรงนี้นะคะ ก็ อย่างที่บอกนะคะก็คืออย่าเพิ่งท้อ ช่วงประมาณวันที่28ค่ะ มันจะทุกอย่างมันจะเริ่มคลี่คลายทุกอย่างมันจะเริ่มดีขึ้นนะคะ ไอ้ที่เราเคยทำแล้วยังไปไม่สุดเนี่ย28เนี่ยมันจะมีคำตอบปลายเดือนนะคะจะมีคำตอบให้เราว่า ปัญหาอุปสรรคต่างๆมันจะเริ่มลดน้อยถอยลงไปจะเริ่มคลี่คลายขึ้นอะไรประมาณนี้เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งท้อนะคะให้สู้ต่อไป ก็สู้ด้วยกันนะจริงๆก็เป็นคนราศีกุมเหมือนกัน เหมือนเอาเรื่องของตัวเองมาเล่าเลย <laughs> ก็ อีกอันนึงนะคะเป็นเรื่องของเดือน9ค่ะเดือน9เพราะว่าดาวพุธที่อยู่ในเรือนการเงินตรงนี้นะคะก็จะย้ายเข้ามาอยู่ในเรือน9ช่วงประมาณวันที่5นะคะ ก็ เรือน9นี่จะเป็นเรื่องของการติดต่อทางไกลการเดินทางไกลช่วงนี้จะเดินทางลำบากนะคะก็ติดโควิดอยู่ หรือไม่ก็จะเป็นเรื่องของการ plan ที่จะเรียนต่อในขั้นสูงขึ้นไปอะไรประมาณนี้นะคะ ถามว่ามันโล่งไหมยังไม่โล่งค่ะยังมีความเครียดอยู่ นะคะมันก็ยังมาทำมุมเครียดกับดาว3ดวงเรื่องจิตใจเราอยู่มันก็ยังเขาเรียกว่ามันยังวนเวียนยังคาใจยังติดใจอยู่อะไรต่างๆเนี่ยที่เรา อาจจะมีการ ติดต่อทางไกลนะคะติดต่อประสานงานทางไกล ทางก็ยังไม่โล่งนะคะทางก็ยังทำให้ เกิดความเครียดความไม่สะดวกอยู่เพราะฉะนั้นเหมือนกับว่า อะไรต่างๆเนี่ย ก็ค่อยเป็นค่อยไปนะแถมมันยังมาทำมุมตรงข้ามกับไอ้งานที่เราทำค้างไว้เนี่ยมันก็ยังมาทำมุมตรงข้ามกับดาวอังคารนี้ด้วยนะคะ ถือว่า เรื่องอะไรที่เราไปดีลไว้ไกลๆทางไกลต่างๆเนี่ยมันยังนำมาซึ่งความเครียดนะคะก็อย่าเพิ่งท้อนะคะและอีกอันนึงมันจะโล่งขึ้นนะคะประมาณที่21นะคะก็จะมี อาทิตย์นะคะก็จะเริ่ม ตรงนี้นะคะก็จะเริ่มเข้ามาเสริมกันตรงนี้ด้วยนะคะมันก็ได้รับพลังเพิ่มขึ้นมาอีก เพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีอะไรต่างๆที่มันยังไปไม่สุดยังไปไม่ถึงเนี่ยยังเจรจาไม่ตกลงทำยิ่งคุยทางไกลยิ่งทำให้เครียดขึ้นเนี่ย อะไรต่างๆพอได้อาทิตย์เข้ามาเสริมเนี่ยมันอาจจะเริ่มคลี่คลายเริ่มดีขึ้นนะคะแล้วก็ช่วงประมาณ27ปลายเดือนค่ะไอ้เจ้าพุธเนี่ยดาวพุธตรงนี้นะคะก็จะย้ายเข้ามาในเรือน10แล้วนี่เป็นเรื่องของเจรจาเรื่องงานแล้วนะคะเหมือนกับว่า จะมีการพูดคุยกันเจรจาการติดต่อเรื่องงานนะคะเพราะฉะนั้นเหมือนกับว่า <coughs> ช่วงที่มีการเจรจาติดต่อตรงนี้อาจจะมีนำมาซึ่งความเครียดความไม่ลงรอยความตกลงกันไม่ได้นะคะก็ ไปปลายเดือนนะคะก็เหมือนกับว่าทุกอย่างมันจะเริ่มคลี่คลายลงเพราะว่าอาทิตย์จะย้ายเข้ามาเสริม21นะคะแล้วก็พุธก็จะย้ายไป28 27นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคือ สรุปนะคะก็ ชาวราศีกุมเดือนนี้นะคะต้นเดือนกลางเดือนเลยนะคะก็ แนวโน้มทางด้านการเงินนะไม่ว่าจะเป็นเงินที่เรา จะหามาได้ด้วยตัวเองหรือเงินที่เราไปลงทุนลงหุ้นอะไรไว้เนี่ยโอกาสและแนวโน้มดีมากๆนะที่จะได้มาเพราะว่ามีดาวต่างๆเข้ามาเสริมมาเหมือนว่าเป็นแรงผลักจากดาวพวกนี้นะคะแล้วก็อีกอันนึงก็คือทำ มุมดีมุมเสริมกับดาวตรง3ดวงที่อยู่ในเรือน12อยู่ด้วยเหมือนกับว่า โล่ง มีโอกาสเก็บเกี่ยวผลประโยชน์ผลกำไรในช่วงนี้นะคะแล้วก็ อีกอันนึงที่น่าสนใจก็เป็นเรื่องของ งานที่เราเคยทำไปแล้วแล้วมันยังเขาเรียกว่า ทิ้งไว้ก่อนทำไม่สำเร็จแล้วกลับมาปัดฝุ่นใหม่เริ่มทำใหม่ ปัญหาอุปสรรคต่างๆเนี่ยมันก็ยัง เดิมๆอยู่ นะคะ มีปัญหาอุปสรรคมาให้แก้ปัญหารายวันอยู่นะคะเฉพาะหน้าอยู่ประมาณนี้ก็อย่าเพิ่งท้อนะคะเพราะว่าปลายเดือนมันจะเริ่มโล่งเริ่มเคลียร์ขึ้นค่ะประมาณ28นะคะก็อย่าเพิ่งท้อถอย ส่วนอะไรต่างๆในเรื่องของการคุยทางไกลการติดต่อประสานงานกันอะไรที่มันคุยกันระดับไกลเนี่ยประสานงานสื่อสารทางไกลเนี่ย มันอาจจะยังติดขัดเริ่ม เหมือนกับว่ายังคุยกันไม่ลงตัวยังทำให้เกิดความเครียดอยู่ยังไงซะประมาณวันที่21นะคะก็มีอาทิตย์เข้ามาเสริมเนี่ยเหมือนกับว่า ต่างๆเนี่ยอาจจะเริ่มเคลียร์เริ่มชัดขึ้นนะคะแล้วก็มัน ดาวพุธเนี่ยก็จะย้ายออกนะคะประมาณ27เข้าไปอยู่ในเรือนการงานเพราะฉะนั้นเนี่ย ขอให้ชาวกุมนะคะก็ค่อยคิดค่อยทำนะคะเรื่องงานอาจจะยังมีปัญหานะคะส่วนเรื่องเงินเนี่ยยังไงก็ไม่น่าจะมีปัญหามันก็โอกาสเก็บเกี่ยวเข้ามาแล้วนะคะก็ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับชาวราศีกุมนะคะทั้งเรื่องงานเรื่องคุยปัญหาอุปสรรคต่างๆนะคะก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ
Project with the